สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกับผมเช่นเคยกับผมธงชัยฝึกหัดเทรดเดอร์นะครับวันนี้เจอกันวันอาทิตย์ที่1สิงหาปี64นะครับ วันนี้เรามาดูภาพรวมของกราฟนะครับว่า ภาพรวมของกราฟเป็นยังไงบ้างหลังจากที่ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมได้ทำการเทรดปรากฏว่า stop loss ไปเรียบร้อยแล้วนะครับรู้สึกว่าช่วงนี้กราฟนะครับ swing high swing low บ่อยมากนะครับมีความผันผวนนะครับ ผมจึงตัดสินใจ stop loss ไว้ที่ คืนนี้แหละนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าออเดอร์นี้ดูนะครับอันนี้เป็นออเดอร์ที่2ของวันนี้นะครับ ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับเมื่อกราฟไต่ระดับลงมาถึงจุด สูงสุดนะครับจุดสูงสุดกราฟก็ทำการไต่ระดับนะครับลงมานะครับเนื่องจากว่ามีแรงซื้อเข้ามานะครับ รู้สึกว่ากราฟวันนี้ดีดตัวแรงขึ้นมากเลยนะครับ ไม่รู้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ ความเสี่ยงสูงนะครับ ที่ผมกดออเดอร์นี้นะครับเพราะว่า มีแรงซื้อเข้ามานะครับทำให้ผลักดันราคาลงนะครับแต่ว่า บอกว่ามีแรงขายมีแรงขอโทษนะครับมีแรงซื้อเข้ามานะครับเราให้ผลักดันราคาให้กราฟสูงขึ้นนะครับโอ้ออเดอร์นี้น่าจะแพ้ไปอย่างขาดลอยเลยนะครับผมว่านะ โอ้กราฟมีความผันผวนมากเลยนะครับช่วงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่เงินต่อไปกันนะครับ ไม่เป็นไรนะครับแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะครับเดี๋ยวเรา สำคัญนะครับเราวิเคราะห์ถ้าสมมุติว่าถูกตามที่เราวิเคราะห์แล้วนะครับมัน เราเข้าออเดอร์แล้วเกิดแพ้นะครับ เราก็ต้องบอกเหตุผลว่าทำไมถึงแพ้นะครับ แบบนี้ดีกว่านะครับอันนี้เหมือนกันนะครับกราฟไต่ระดับขึ้นมาถึงจุดสูงสุดนะครับ ก็ถึงเวลาที่จะกลับตัวลงได้แล้วนะครับเรามาดูเทรนใหญ่ของภาพรวมของกราฟกันนะครับเทรนใหญ่ภาพรวมของกราฟนะครับที่เพื่อนๆเห็นนี่นะครับ ภาพรวมของกราฟนะครับเป็นลักษณะของเป็นเทรนขาลงนะครับ เป็นเทรนขาลงไต่ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับเมื่อมาถึงจุดสูงสุดนะครับ กราฟได้ทำการไต่ระดับลงมานะครับก็คือ มาถึงยัง target นะครับที่ราคาเดี๋ยวผมลองตั้งเทรดไว้ที่5นาทีนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับผมจะเข้าที่1ดอลลาร์นะครับ ดูนะครับว่าภายใน5นาทีนะครับเราจะชนะหรือเปล่านะครับ รู้สึกว่ากราฟมีความผันผวนมากเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่เงินต่อไปกันนะครับคู่เงินต่อไปนะครับเป็น USD ACT นะครับของตลาดวันหยุดนะครับ USD UCT นะครับภาพรวม ทั่วไปนะครับเป็นเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงยังเห็นได้ชัดนะครับ เมื่อเราซูมเข้าดูกราฟด้านในนะครับ จะรู้สึกว่ากราฟไม่มี volume เลยนะครับในเช้านี้นะครับ เรามาดูเงินคู่เงินต่อไปกันนะครับคู่เงินต่อไปนะครับเป็น ของยุโรป Composite Index นะครับ เรามาดูนะครับว่า นี่จะขึ้นหรือว่าจะลงนะครับ รู้สึกว่ากราฟเช้านี้นะครับไต่ระดับขึ้นมาถึงจุดสูงสุดทั้งนั้นเลยนะครับ คืนนี้ผมก็ได้ทำการ stop loss นะครับที่5เหรียญนะครับตอนนี้ผมเหลืออยู่ที่ในพอร์ตอยู่ 2.82 นะครับ ความผันผวนของตลาดนะครับ OCT นะครับเราก็ต้องวิเคราะห์ก่อนเข้าออเดอร์นะครับ เพื่อเราจะไม่พลาดนะครับ ไม่ทำให้พอร์ตเรา ลดน้อยถอยลงนะครับเดี๋ยวผมลองเข้าที่5นาทีนะครับในออเดอร์นี้นะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ มีความผันผวนมากเลยนะครับ กราฟได้ไต่ระดับขึ้นสูงไปอีกแล้วนะครับ ถ้าไม่ชนะนะครับผมขอจบ การนำเสนอเช้านี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆสามารถสมัครดูที่ลิงก์ใต้คลิปของผมนี้ได้เลยนะครับ ที่สำคัญนะครับเราวิเคราะห์นะครับ อันดับแรกนะครับเราก็ต้องเข้าไปดูในส่วนของแนวรับแนวต้านนะครับ ว่ากราฟไต่ระดับมาถึง ลงมาถึงแนวรับแล้วนะครับมีการทะลุแนวรับหรือเปล่านะครับ เราก็ทำการตีเส้น trend line นะครับที่เป็นเส้นแนวรับแนวต้านนะครับ เป็นลักษณะของเส้นแนวนอนนะครับเพื่อนๆก็เลือกที่ เส้นแนวนอนนะครับแล้วก็ทำการตีเส้นนะครับ ทำการตีเส้นนะครับเมื่อกราฟไต่ระดับมาถึงจุดที่เราตีเส้นไว้ด้านล่างหรือที่เรียกว่าแนวรับนะครับ ถ้าทะลุลงไปนะครับเกิด breakout นะครับเราก็ทำการกดซื้อลงนะครับ แต่ความผันผวนของตลาดเช้านี้นะครับกราฟเล่นยากจริงๆนะครับ วันนี้นะครับ กราฟเล่นยากจริงๆนะครับ แต่ก็จบไม่รู้จะจบสวยหรือเปล่านะครับตอนนี้ผมเข้าไปดูที่เราเข้าออเดอร์เมื่อกี้นะครับตอนนี้เป็นบวกไปที่ 0.8 นะครับ ดอลลาร์นะครับ โดยผมตั้ง time frame trade ไปที่5นาทีนะครับ เราก็ต้องประยุกต์ตามสถานการณ์นะครับที่เราต้องการเทรดนะครับ อันนี้คือกราฟได้ทะลุแนวต้านเล็กๆลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรารออีก1นาทีกว่านะครับว่าจะชนะ หรือเปล่านะครับ เพราะว่ากราฟมีความผันผวนมากเลยนะครับ ผมจะเปิดออเดอร์นี้ค้างไว้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อกราฟไต่ระดับขึ้นมาถึงจุดสูงสุดนะครับมีแรงขายเข้ามานะครับทำให้กราฟผลักดันราคาลงนะครับที่ผมวิเคราะห์เพราะว่าเป็นภาพรวมของเทรนใหญ่เป็นเทรนขาลงนั่นเองนะครับ ผมตีเส้นเทรนนะครับ ลงมานะครับโดยส่วนใหญ่จะเป็นเทรนขาลงนะครับ เทรนขาลงนะครับ มีสิทธิ์ที่กราฟจะดิ่งลงมานะครับเพราะว่ากราฟทะลุ แนวต้านเก่าแนวรับใหม่ลงมาแล้วนะครับ ลองดูว่าออเดอร์นี้จะชนะหรือเปล่านะครับ ว่ามีความเสี่ยงอยู่นะครับ เพราะว่ากราฟเช้านี้ volume ไม่ค่อยดีเลยนะครับ มีความผันผวนอยู่ตลอดต่อเนื่องนะครับ เรามาดูกันนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับจะชนะหรือเปล่านะครับ สำหรับออเดอร์นี้ที่เข้านะครับน่าจะมีสิทธิชนะนะครับว่าเหลืออีกประมาณ25วินาทีนะครับ แต่เราก็มาลุ้นกันนะครับ มีความผันผวนสูงนะครับกราฟคู่เงินนี้นะครับ NZD USDT เมื่อกี้นะครับชนะไปแล้วนะครับหนึ่งไม้สำหรับเช้านี้นะครับ ลองดูคู่เงินนี้นะครับว่าจะกลับตัวลงมาหรือเปล่านะครับ กลับตัวลงมาหรือเปล่านะครับ อีกประมาณ1นาทีนะครับ เดือนนี้น่าจะมีสิทธิ์แพ้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับถ้าแพ้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาดู ในส่วนของกราฟอื่นกันนะครับ EUR USD นะครับ EUR USD นะครับเดี๋ยวผมขอตั้งเทรดไว้ที่5นาทีเช่นเคยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการกดลงนะครับมีตั้งไปที่ 1.2 เหรียญนะครับ ลองดูนะครับว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ โดยภาพรวมใหญ่นะครับตามที่ผมวิเคราะห์คือกราฟไต่ระดับลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงจุดต่ำสุดนะครับ โดยเทรนเป็นเทรนขาลงนะครับก็คือมีแรงขายเป็น volume นั่นเองนะครับผมก็เลยทำการเทรดซื้อลงนะครับณที่จุดนี้นะครับโดยตั้ง time frame ไว้ที่5นาทีนะครับในการชนะนะครับ ก็จะปิดหลังจาก5นาทีนะครับในการปิด position order นะครับ โอ้โห กราฟนี้น่าจะแพ้แล้วนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ โอเคไม่เป็นไรนะครับ ดูว่ารู้ว่าผมจะล้างพอร์ตหรือเปล่านะครับ ส่วนของ Go นะครับ OCT ตรงนี้นะครับไม่ทะลุแนวต้านสักทีนะครับ ไม่ทะลุแนวรับสักทีนะครับขอโทษนะครับพูดผิด เพราะว่า ลักษณะเป็นแนวรับแข็งแรงนะครับ เมื่อกราฟไต่ระดับลงมาชนแนวรับนะครับ มีแรงซื้อเข้ามานะครับไปชนแนวต้านด้านบนนะครับ ถ้าทะลุแนวรับนี้นะครับเดี๋ยวผมลองกดซื้อลง1ไม้นะครับ โดยมาหา target ด้านล่างนั่นเองนะครับ กราฟเป็นความผันผวนนะครับน่าจะมีความเสี่ยงอยู่นะครับถ้าเราเข้าออเดอร์เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคู่เงินอื่นดีกว่านะครับ มาดูในส่วนของ Bitcoin นะครับ Bitcoin เป็นไงบ้างเช้านี้นะครับ Bitcoin เช้านี้นะครับลักษณะเป็น sideway นะครับ ลักษณะเป็นกรอบ sideway เล็กๆนะครับณจุดนี้นะครับ เกิด swing low ลงมานะครับถึงจุดต่ำสุดนะครับแล้วก็เกิด swing high ขึ้นไปนะครับทำให้เกิดเทรนเล็กเทรนน้อยเข้ามานะครับระหว่างนั้นนะ ตอนนี้นะครับดูภาพรวมแล้วนะครับ Bitcoin BCT นะครับน่าจะกลับตัวลงมาถึงจุดต่ำแล้วนะครับเดี๋ยวผมลองเทรดที่5นาทีนะครับดูนะครับว่าจะชนะหรือเปล่า ในที่ 1.3 เหรียญนะครับ โดยตั้ง time frame ชนะที่5นาทีนะครับโดยทำการปิด position ที่5นาที ถ้าย่อขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมทำการกดซื้อลงนะครับ ย่อขึ้นไปย่อขึ้นไปนะครับ มันมีแรงซื้อเข้ามานะครับ ไม่แน่ใจว่ากราฟนี้จะทะลุขึ้นไปหรือเปล่านะครับ ไม่เป็นไรนะครับเรามาดูคู่เงินต่อไป กันดีกว่านะครับ Litecoin นะครับ Litecoin ก็มีความผันผวนสูงเช่นกันนะครับ ข่าวอันตรายนะครับ เอเชียนก็ เสี่ยงสูงนะครับ นี่มีสิทธิ์กลับตัวลงนะครับ ผมเทรดซื้อลงที่5นาที1ไม้นะครับไม้นี้ โอเคนะครับ ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับที่5นาทีนะครับ กลับตัวขึ้นไปหรือเปล่านะครับ มาชน แนวต้านเก่าแนวรับใหม่นะครับ จะผ่านแนวนี้ไปหรือเปล่านะครับ ทางที่ผมคาดการณ์นะครับแรงขายไต่ระดับลงมาลงเรื่อยๆนะครับแรงซื้อไม่มีวอลลุ่มนะครับ มีโอกาสที่กราฟจะกลับตัวลงนะครับเป็นเทรนขาลงได้นะครับณจุดนี้นะครับผมก็เลยทำการตัดสินใจเข้าออเดอร์นะครับ สำหรับ USD นะครับ นี้ออเดอร์นี้น่าจะชนะแล้วนะครับ โอเคนะครับทำการปิด position เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับออเดอร์นี้ ดูนะครับจะมาชนแนวรับด้านล่างหรือเปล่านะครับ สำหรับมือใหม่นะครับผมขอแนะนำให้นะครับครั้งแรกเราไม่ต้องไปเน้นกำไรนะครับเราเน้นที่ความรู้นะครับการเข้าเทรดนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับโดยการฝึกเงินจริงนะครับ โดยเราไม่ต้องไปหวัง กำไรในส่วนนี้นะครับเราหวังก็คือเราฝึกฝีมือนะครับให้มีความช่ำชองชำนาญนะครับแล้วก็ทำการ เพราะว่าเราจะสามารถทำการเข้าซื้อออเดอร์นะครับที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับ ว่าออเดอร์ที่เราวิเคราะห์ไว้ถูกต้องหรือเปล่านะครับสำหรับ EP นี้นะครับผมก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับแน่นอนการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับหากเพื่อนๆอยากทำกำไรกับ Olymtrade นะครับสามารถสมัครและได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสวัสดีครับ